สวัสดีครับผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกครับแจ๊ส GE คันนี้นะฮะพอดีเคยเป็นรถซิ่งทำกับเดิมไปสับ header มานะฮะผมก็ไปลองขับมันเป็นไรวะเร่งไม่ออกไม่ออกจริงๆแล้วก็มีเสียงลมย้อน ข้างหน้าแบบเสียงกระพือนะฮะก็เลยไปดูท่ออันนี้ดูท่อเดิมนะครับ เนื่องจาก cat เดิมมันตันนะครับแจ๊ส GE หรือ GK ตัวนี้มันจะมีหน้าแปลนสปริงตรงนี้นะครับเพราะว่ามันจะประกบกับถ้วยตรงนี้อยู่ เรียกว่าชิ้นงานจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่พอ cat มันตันสุดๆเนี่ย มันไม่มีทางออกพอเร่งเยอะๆลมมันกระพือออกทางนี้กึ่งๆนะฮะแล้วก็เนี่ยถอดมาก็เห็นเลยว่า cat แตกนะครับ ทีนี้ก็เลยแก้ไขนะเปลี่ยน header นะฮะใหม่แล้วก็ใส่เป็นแคตตาไลติกเข้าไปนะครับ แค่นี้ก็หมดปัญหาแล้วนะฮะไฟไม่โชว์กลิ่นไม่เหม็นมันจะได้เร่งได้เหมือนรถคันอื่นแล้ว ก็ได้จบปัญหานะฮะไม่งั้นคันนี้เร่งไม่ไปเลยไม่ไปของจริงเลยนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องท่อแคตตาไลติกนะฮะจะตันจะพังหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะฮะจะไฟโชว์กลิ่นเหม็นมาร้านอาร์ทอซิ่งครับเดี๋ยวเราแก้ไขให้ได้นะครับทุกรุ่นเลยขอบคุณครับ